สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับช่อง YouTube THA internews นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ โดยเฉพาะเรื่องราวของนายสกุลธรจึงรุ่งเรืองกิจเนี่ยนะครับ ในฐานะประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท Real Estate Development จำกัด ซึ่งเป็นน้องชายของนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ประธานคณะก้าวหน้า เกี่ยวกับกรณีติดสินบนเจ้าหน้าที่สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ เพื่อให้ได้สิทธิ์เข้าเช่าที่ดินย่านชิดลมเนี่ยนะครับ เรื่องนี้มีความคืบหน้านะครับ ล่าสุดนั้นคุณวัชระเพชรทองอดีตสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์บอกว่าตัวเองได้รับเชิญจากกรรมาธิการกฎหมายสภาผู้แทนราษฎรเข้าให้ข้อมูลกรณีนี้เนี่ยนะครับ ว่ากรณีที่นายสกุลธรจึงรุ่งเรืองกิจ ในฐานะประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Real Estate Development จำกัดและเป็นน้องชายของนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ประธานคณะก้าวหน้าติดสินบนเจ้าหน้าที่สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ เพื่อให้ได้สิทธิ์เข้าเช่าที่ดินย่านชิดลม การชี้แจงครั้งนี้เนี่ยนะครับก็บอกว่าทางด้านพลตำรวจตรีสุวัฒน์แสงนุ่ม ผู้บังคับการกองปราบปราม แล้วก็นายวีรพล โมรกรานอัยการพิเศษฝ่ายสำนักงานคดีปราบปรามการทุจริต นายประเสริฐจรัญรัตนศรีอัยการผู้เชี่ยวชาญ แล้วก็ตนในฐานะผู้ร้องเรียนเข้าร่วมชี้แจง แต่ว่าทางด้านพลตำรวจตรีสุวัฒน์ไม่ได้เข้าชี้แจง ได้ส่งเอกสารชี้แจงเหตุที่ยังไม่สั่งฟ้องนายสกุลธรมานะครับ คุณวัชระบอกแบบนี้ว่าในข้อเท็จจริงนั้นเนี่ยมีคำพิพากษาจากศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง ระบุถึงนายสกุลธรได้ติดสินบนจำเลยทั้งสองราย ที่เป็นเจ้าหน้าที่สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ และนายหน้าค้าที่ดินจำนวนสามงวดก็คือห้าล้านบาทห้าล้านบาท แล้วก็สิบล้านบาท รวมทั้งสิ้นเนี่ยก็ยี่สิบล้าน ในการชี้แจงครั้งนี้เนี่ยตัวแทนฝ่ายอัยการร่วมชี้แจงถึงเช็คที่มีการสั่งจ่ายให้จำเลย โดยเช็คใบแรกลงวันที่หกมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ สั่งจ่ายในนามบริษัท Real Estate Development จำกัด จากธนาคารไทยพาณิชย์ สาขาเพชรบุรีตัดใหม่ เลขที่ก็ ศูนย์ สี่ สาม สาม ศูนย์ สี่ สี่ หก หก ห้า สั่งจ่ายไปถึงนายสุรกิจตั้งวิทูวณิชจำเลยในคดีจำนวนเนี่ยนะครับห้าล้านบาท ส่วนเช็คใบที่สองนั้นเนี่ยลงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบ จากธนาคารกรุงเทพในนามนายสกุลธรจำนวนอีกห้าล้านบาท ไปถึงจำเลยในคดี และเช็คใบที่สามสั่งจ่ายในนามนายสกุลธรจากธนาคารกรุงเทพเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ จำนวนอีกสิบล้านบาท ส่งไปยังจำเลยในคดี รวมเช็คสามฉบับเป็นเงิน ยี่สิบ ล้านบาท แม้ในการชี้แจงครั้งนี้เนี่ยพลตำรวจตรีสุวัฒน์ไม่ได้เดินทางมาด้วยตนเอง แต่ก็ส่งหนังสือชี้แจงมาว่าปัจจุบันยังไม่ได้พิจารณามีความเห็นทางคดีแต่อย่างใด ซึ่งก่อนหน้านี้ในฐานะที่เป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนคดีนี้ ได้ทำหนังสือถึงอัยการสั่งฟ้องผู้ต้องหาทั้งสองรายว่า มีเจตนานำเงินไปให้แก่เจ้าพนักงานเพื่อจูงใจให้กระทำผิดหน้าที่ช่วยเหลือบริษัท Real Estate Development จำกัดให้ได้สิทธิ์เช่าที่ดินของสำนักงานทรัพย์สินโดยไม่ผ่านขั้นตอนตามปกติจึงเข้าลักษณะเป็นการใช้ให้ผู้อื่นต้อง ใช้ให้ผู้อื่นต้องหาทั้งผู้ต้องหาทั้งสองคนเนี่ยไปกระทำผิดนายสกุลธรจึงไม่ใช่ผู้เสียหายโดยนิตินัยขณะนี้เนี่ยพนักงานสอบสวนก็อยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานเพื่อดำเนินคดีต่อไปทั้งที่มีหลักฐานปรากฏเป็นเช็คที่ถูกสั่งจ่ายในนามบริษัท Real Estate ซึ่งมีนายสกุลธรเป็นประธานมีนางสมพรนายธนาธร ก็เป็นกรรมการบริษัทดังกล่าวด้วย แล้วทางด้านคุณวัชระเพชรทองนั้นก็บอกว่าเรื่องนี้ก็ขอเรียกร้องให้ทางด้านพลตำรวจตรีสุวัฒน์เนี่ยปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายต่อนายสกุลธรแล้วก็บริษัท Real Estate ที่ติดสินบนเจ้าหน้าที่สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ห้าร้อยล้านบาทแต่แบ่งจ่ายก่อนสามงวดจำนวนยี่สิบล้านบาทและขอให้เพิ่มผู้ต้องหาในคดีนอกจากนายสกุลธรแล้วก็ให้มีบริษัท Real Estate มีนางสมพรจึงรุ่งเรืองกิจนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเพราะขณะเกิดเหตุต่างก็เป็นผู้ถือหุ้นแล้วก็เป็นกรรมการบริษัทดังกล่าวด้วยเช่นกันนะครับนี่แหละนะคุณวัชระเพชรทองก็ได้ออกมาให้ข้อมูลรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยครับตัวเช็คนั้นเนี่ยจะมัดตัวทางด้านนายสกุลทองนายสกุลธรนะครับรวมถึงบริษัท Real Estate ด้วยนะครับก็ต้องตามกันต่อว่าคดีนี้สุดท้ายแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นเนี่ยนะครับหัวหน้าพนักงานสอบสวนในตอนนั้นจะสั่งฟ้องนายสกุลธรในคดีติดสินบนด้วยหรือไม่อย่างไรครับ